ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ เริ่มกันเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยถึงตรงเริ่มของวันนี้นะคะตอนต้นที่เราอธิบายมาเนี่ยเล่าเรื่องเนี่ย อันนั้นข้ามไปนะไม่ได้สอนนะมาสอนตรงนี้นะคะตั้งแต่ตรงปุริสาหิเนี่ยนะคะเราก็เริ่มจริงอยู่พวกผู้ชายชื่อว่าไม่เคยกลับเป็นผู้หญิง หรือพวกผู้หญิงไม่เคยกลับเป็นผู้ชายย่อมไม่มี เพราะว่าพวกผู้ชายประพฤติล่วงในภริยาทั้งหลายของชนอื่น ทำกาละแล้วทำกาละคือตายนะคะ ไม่ในนรกสิ้นแสนปีเป็นอันมากเมื่อกลับมาสู่ชาติมนุษย์ย่อมถึงภาวะเป็นหญิง สิ้น100อัตภาพนะคะ ถึงพระอานนทเถระผู้เป็น อริยสาวกมีบารมีบำเพ็ญมาแล้วตั้งแสนกัป ท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร ในอัตภาพหนึ่งได้บังเกิดในตระกูลช่างทอง ทำปละทารกรรมไม่ในนรกแล้วด้วยผลกรรมที่ยังเหลือได้กลับมาเป็นหญิงบำเลอเท้าแห่งชายใน14อัตภาพถึงการถอนพืช ถอนพืชนี่หมายถึงว่าเป็นหมันนะคะใน7อัตภาพส่วนหญิงทั้งหลายทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น คลายความพอใจในความเป็นหญิงก็ตั้งจิตว่าบุญของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอจงเป็นไปเพื่อกลับได้อัตภาพเป็นชายทำกาละแล้วก็คือพอตายนะคะย่อมกลับได้อัตภาพเป็นชายพวกหญิงที่มีผัวดั่งเทวดาย่อมกลับได้อัตภาพเป็นชายแม้ด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติดีในสามีเหมือนกัน ส่วนลูกชายเศรษฐีนี้ยังจิตให้เกิดขึ้นในพระเถระโดยไม่แยบคายนะคะโดยไม่โยนิโสนะคะก็เรียกว่าอโยนิโส จึงกลับได้ภาวะเป็นหญิงในอัตภาพนี้ทันทีเราก็จะจบตรงนี้ก่อนนะคะก็คือวันนี้ที่จะแปลตรงนี้นะคะเราเริ่มแปลตรงนี้เลยนะคะ พอเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะเราเห็นเป็นประโยคอะไรคะเลขนอกเนาะพอเราดูประโยคเลขนอกก็สิ้นสุดตรงจุด full stop ตรงนี้เนาะ ตอนนี้เวลาเราแปลแล้วก็เอานิบาตก่อนนะคะหิฮะ เราก็เริ่มแปลหิแปลว่าอะไรคะจริงอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ตัวต่อมาเราก็ดูตรงนี้ปุริสาแล้วก็อิทธิโยใช่ไหมคะตอนนี้เราเอาปุริสากับอิทธิโยตัวแรกก่อนอย่างนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยตรงนี้พอเราเห็นตรงเนี้ยมันมีตอนนี้นะอันเนี้ยแล้วก็มีวาใช่ไหมก็แปลว่ามันจะต้องมีวาอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เป็นวาของตัวที่สองกับตรงนี้อันนี้เป็นของตัวที่สองเพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องโยกมาแล้วก็โยกวามาแล้วก็โยกแบบนี้เลยนะคะตัวเนี้ยโยกตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้มาแล้วก็วาตัวนี้อ่ะเราก็โยกมาแทรกตรงนี้ค่ะนะวันนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อจะให้เราเวลาเราไปสอบอ่ะเราจะได้เติมได้เป็นนะคะจะได้เป็นง่ายๆแต่อันนั้นนั่นคือเหมือนกับเราสอนเริ่มต้นนะเนาะเราชำนาญแล้วตอนนี้เราก็มาใส่ไปเลยนะตอนนี้พอเรามาดูตรงนี้นะนัตถินี่เป็นอะไรคะ เป็นอัสสธาตุมันแปลว่าอะไรวะแปลว่ามีแปลว่าเป็นใช่ไหมข้างหน้าเขาเลยเป็นอะไรคะเป็นวิกติกตาตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นวิกติกตาอย่างนี้นะคะเราก็ใส่ตัวนี้ไว้นะเสร็จแล้วข้างหน้าตัวเนี้ยเขาไม่มีแต่ข้างหลังเขามีใช่ไหมเราก็ต้องยกข้างหลังมาเข้าใจไหมคะตรงนี้ยกข้างหลังกับตรงนี้มาเป็นตัวโยกนะ ตอนนี้เราก็โยกมาใส่วงเล็บตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเราก็เริ่มแปลฮิแปลว่าอะไรคะจริงอยู่ ปุริสาแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะคะเราก็บอกว่าจริงอยู่แล้วพอแล้วแปลตัวนี้ก่อนตรงนี้เห็นไหมสระอาเนี่ยมันเป็นอะไรคะพหุวจนะใช่ไหมคะมันก็จะแปลว่าทั้งหลาย ปุริสาแปลว่าอะไรคะแปลว่าบุรุษใช่ไหมคะ แล้วก็บอกอันว่าบุรุษทั้งหลายนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนามะเนี่ยเขาแปลว่าชื่อใช่ไหมคะเราก็บอกชื่อว่าอะไรคะตัวนี้เป็นตัวขยายใช่ไหมคะขยายไอ้นี้นะ ตัวนี้ก็เป็นคุณนามนะคะเป็นวิเศษณะนะคะแล้วก็แปลว่าผู้มีนะคะ เราก็บอกว่าผู้อันนี้ใช่ไหมคะ ในกรณีเราใช้คำว่าผู้ตัวเดียวนะ เสร็จแล้วตอนนี้ผู้ทำไมคะตรงเนี้ยเราก็มาดูปุพพะปุพพะเนี่ยมันแปลว่าเคย แล้วก็แปลว่าก่อนนะคะเนี่ยปุพพะนะแต่นี้ไอ้ตัวนี้ก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าไม่ใช่ไหมเราก็ต้องมาแปลตรงเนี้ยบอกไม่เคยแล้วนี่ลงอะไรคะตาปัจจัยอันนี้เราก็มาตรงนี้ อันนี้แปลว่าอะไรคะตรงนี้แปลว่าผู้หญิงใช่ไหมคะหญิงใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มันเป็นด้านอะไรคะอิโยก็แปลว่าทั้งหลายใช่ไหมคะก็เป็นหญิงนะคะ หญิงทั้งหลายแต่วิกติกตาแปลว่าอะไรคะเป็นใช่ไหมคะเราก็พูดใหม่นะคะเอาใหม่ หิจริงอยู่นะคะปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายนะคะนามะชื่อว่าแล้วก็อะไรคะตรงนี้เป็นแปลว่าผู้นะคะผู้อะไรคะไม่เคยใช่ไหมคะไม่เคยอะไรคะไม่เคยเป็นหญิงเนี่ยวิกติกตาตรงเนี้ยไม่เคยเป็นหญิงนะคะแล้วตรงนี้อะไรคะเป็นแล้วนะคะ เป็นแล้วนะคะแล้วก็หรือเนี่ยวาเนี่ยตัวแรกจะหรืออยู่ข้างหลังแต่นี่พอวาตัวที่สองเนี่ยหรือจะอยู่ตัวแรกนะแล้วก็เริ่มจากตรงนี้ไป ถึงตรงนี้เนาะอย่างนี้นะคะตัวต่อมา อิทธิโยใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อิทธิโยปุริสาอาภูตะปุพพานามะวานะคะแล้วก็แปลตั้งแต่ตรงนี้มา หรือว่าใช่ไหมคะหรือว่า ตัวนี้นะคะอันว่าหญิงทั้งหลายนะคะอันนี้อันว่าหญิงทั้งหลายใช่ไหมคะอันนี้ก็กลายเป็นวิกติกตาไปว่าเป็นบุรุษนะคะแล้วก็บอกตรงนี้ทำไมคะผู้ชื่ออันเนี้ยชื่อว่าใช่ไหมคะ นามะชื่อว่าแล้วก็ผู้อะไรคะตรงนี้ไม่ ผู้ไม่เคยเป็นบุรุษใช่ไหมคะเป็นบุรุษตรงนี้เป็นแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็มาต่อเอาใหม่นะอิทธิโยเนี่ยนะเราก็เริ่มตรงนี้ใหม่ อิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ชื่อว่าผู้ ไม่เคยค่ะเป็นบุรุษใช่ไหมคะ เป็นแล้วนะคะถูกไหมคะเป็นแล้วแล้วก็ตอนนี้ตรงก่อนที่เราจะถึงพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องแปลไอตัววานี้ก่อนนะหรือว่า เอาใหม่นะคะ ว่าเนี่ยหรือว่าแล้วก็อันว่าหญิงทั้งหลายชื่อว่าผู้ไม่เคย เป็นบุรุษใช่ไหมคะ บุรุษเป็นแล้วใช่ไหมคะจบตรงนี้ก็จบตรงนี้นะคะ แล้วก็นัตถิ ย่อม ไม่มี ตัวนี้มาจากอะไรคะตัถิมาจากติ ติในวัตมนาแปลว่าย่อมใช่ไหมแปลงมาเป็นตถิอย่างนี้นะคะแล้วเขาเป็นลงอะไรคะอัศธาตุนะคะแปลว่ามีแปลว่าเป็นนะคะก็อัตถิก็นัตถิก็เป็นณใช่ไหมคะณตัวเนี้ยเขาก็ มาจากไอ้ตัวนี้นะอะใช่ไหมคะ พูดง่ายๆคือตัวนี้มันปฏิเสธนะคะพอปฏิเสธมันก็แปลว่าไม่ใช่ไหมเราก็บอกว่าย่อม ไม่มี ปกติตรงนี้มันจะเป็นออ่างเนี่ยอัตถิแปลว่ามีใช่ไหมคะเงี้ยอัตถิแปลว่ามีอันนี้พอเป็นนัตถิก็แปลว่าไม่มีแต่ตัวเนี้ยเป็นตัตถิมาจากอะไรคะมาจากติวัตมนาแปลว่าย่อมย่อมไม่มีนะแล้วก็จบตรงนี้นะคะพอจุด full stop เราก็ไปยานน้อยนะอันนี้เราก็ขึ้นอันใหม่ขึ้นอันใหม่ตรงนี้ เราก็เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เอาทีหลังนะเพราะว่าอันนี้เป็นอะไรคะนิบาตต้นข้อความขีตัวนี้เมื่อกี้เราแปลว่าจริงอยู่ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราแปลว่าเพราะว่า อันนี้มันพูดตอนเริ่มต้นอันนี้พูดตอน เหมือนกับให้เหตุผลนะเพราะว่าอะไรคะปุริสาอันว่าบุรุษใช่ไหมคะ อันว่าบุรุษทั้งหลายนะคะ อติจริตวาทำไมคะตรงนี้จริตเนี่ยแปลว่าประพฤตินะคะ จริตเนี่ยแปลว่าประพฤติประพฤติเลยคะไอตัวอติเป็นอุปสรรคใช่ไหมคะเขาก็แปลว่าล่วงแปลว่าเกินนะคะในที่นี้เราก็เอาคำว่าล่วงนะคะ มันแปลว่ายิ่งด้วยแล้วก็เอาตัวล่วงตัวเดียวนะอติ อันนี้ประพฤติล่วงแล้วก็ตวาแล้ว นะคะ ประพฤติล่วงแล้วนะคะตวาเนี่ยแล้วนะคะแล้วก็พอเสร็จลูกศรก็ไปซ้ายมืออย่างนี้นะคะคาเลสุก็เป็นเอสุ อันนี้เอสุก็คือ7แต่ว่าเป็นพหุวจนะมีทั้งหลายอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรคะใน จุดๆทั้งหลายนี่อันเนี้ยนะคะตรงเอสุอย่างนี้นะไอ้ทาระตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าภรรยานะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็แปลต่อนะคะ ในอะไรคะตรงเนี้ยในนะเอสุแปลว่าใน จุดๆทั้งหลายในภรรยาใช่ไหมคะ ในภรรยาทั้งหลายนะคะ เสร็จแล้วตัวเนี้ยเราเห็นเนี่ยสะสะเนี่ยมันเป็น6ใช่ไหมเราก็ต้องทำไมโยกตัวนี้มันเป็นอะไรคะ ตัวนี้มันแจกเหมือนใครคะมันแจกเหมือนยะศัพท์ มันเป็นอะไรคะมันเป็นอนิยมวิเศษณะ สรรพนามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวสรรพนามเนี่ยแต่ตัวนี้เขาแปลว่าอะไรคะเขาแปลว่าอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเขาก็จะต้องทำไมคะเขาก็จะเหมือนกันเนาะ แล้วก็มาทำตรงนี้ให้มัน เดี๋ยวนะคะมันผิดสี อย่างนี้นะคะตอนนี้พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็บอกตรงนี้ว่าอะไรคะ เอาเป็นปุริสะใช่ไหมแปลว่าบุรุษถูกไหมคะ แล้วก็มาตรงนี้บุรุษนะแล้วก็แปลอันนี้ก่อนนะคะ ในเลยคะในภรรยาทั้งหลายนะคะแล้วตรงนี้อะไรคะของนะคะของนะปุริสะของบุรุษอื่นนะคะของบุรุษอื่นนะคะเนี่ยปุริสะแปลว่าบุรุษนะคะแล้วก็ต่อมาพอเราได้ตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมเราก็มากัตตวาเนี่ยเรากั้นตรงตวาหมดเลยเนี่ยพวกกิยาในระหว่าง เนี่ยเรากั้นอย่างนี้ไว้เลยเวลาเราไปสอบเราเห็นของจริงแล้วเนี่ยอันนี้อ๋อ มันเลยหายไปเลย มาแล้วนะอันนี้นะเรากั้นตรงกัตตวาไว้นะเห็นไหมตรงนี้กัตตวากระทำแล้วอันนี้ซึ่งอะไรคะซึ่งกาละถูกไหมคะ ตอนนี้ต่อมาเป็นปัจจิตวานะปัจจิตวาแปลว่าไม่ นะไม่อะนะคะไม่อะไรคะไม่แล้วตวานะไม่แล้วแล้วนี่สระเอเป็น7แปลว่าในใช่ไหม นิริยะแปลว่านรก ไม่แล้วในนรกนะคะนิระเยนะคะแล้วตอนนี้ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรคะอานิอานิก็เหมือนไอ้กุลานิ นะคะเหมือนในตัวกุลานินะคะเขาก็จะเป็นอะไรคะทุติยาใช่ไหมที่เป็นพหุวจนะนะ ก็จะแปลว่าซึ่งใช่ไหมคะซึ่งจุดๆทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนนี้ตัวนี้มันยังไม่จบมันอยู่ข้างบนเห็นไหมตรงเนี้ย มันติดกันเนี่ยไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เป็นศัพท์เดียวกันนะคะตรงนี้ต้องมีกันอย่างนี้นะคะ วัสสะสตาอย่างนี้นะคะตอนนี้เรามาดูสัตตะสัตตะแปลว่าอะไรคะแปลว่า100สหัสสะสหัสสะแปลว่าอะไรคะแปลว่า 1,000 เนี่ยแล้วก็นับตรงนี้3บวก2เป็น5เป็น5อันนี้ก็100,000นะถ้าเกิดตรงนี้แสนเมื่อกี้เราก็เพิ่งฟังมาใช่ไหมว่าแสนถูกไหมคะตอนนี้ เราก็มาตรงนี้ต่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้อานิเมื่อกี้เราบอกแล้วเหมือนใครคะเหมือนกุลานิแล้วเป็นอะไรคะเป็น ปัทมาก็ได้ทุติยาก็ได้อยู่ทางด้านไหนด้านพหุวจนะในที่นี้เราเป็นอะไรคะเป็นทุติยาเนาะเราก็ต้องเป็นซึ่งเราไม่เอาเราก็เอาเป็นสิ้นนะคะ ซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะแล้วก็ทั้งหลายอันนี้คือสองทุติยาที่เป็นพหุวจนะสิ้นอะไรคะตรงเนี้ยเราก็มาพูดว่าสิ้นแสนนะคะตรงเนี้ยเมื่อกี้เราคำนวณออกมาแล้วเนี่ย สิ้นแสนใช่ไหมคะแล้วตัวนี้อะไรคะเราก็เชื่อมด้วย6ใช่ไหมคะ6ก็คือแห่ง วัสสะแปลว่าอะไรคะแปลว่าปี แล้วก็ตัวทั้งหลายเนี่ยเราทำไว้แล้ว สิ้นจุดๆทั้งหลายนะสิ้นแสนแห่ง ปี สิ้นแสนแห่งปีทั้งหลายนะคะคือตัวนี้ตอนนี้พอตัวนี้ขยายตรงนี้ใช่ไหมคะก็เอาพหุเนี่ย เนี่ยมันเป็นอูนิแต่ว่าตรงนี้ต้องแปลไหมคะแปลตัวทั้งหลายไหมต้องแปลสิ้นอะไรไหมไม่ต้องแปลตัวพหุเองใช่ไหมคะแปลว่ามาก นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แปลแค่ตัวเขาเองว่าแปลว่ามากนะเราไม่แปลสำเนียงออกอายตนิบาตนะคะเราก็แปลพหูนิมากนะคะ จบแล้วนะคะตรงนี้แล้วก็มาเอาตัวกริยาตัวต่อไปเรากั้นไว้ตลอดเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรคะอันตะก็แปลว่าเมื่อใช่ไหมคะแปลว่าอยู่ เราเอาตัวเดียวเอาเมื่อแล้วตัวนี้แปลอะไรคะแปลว่ามาใช่ไหมคะก็แปลว่าเมื่อมาตัวนี้เราพูดหลายครั้งแล้วนี่แปลว่าไปพอมีอาอยู่ข้างหน้าก็เลยกลายแปลว่ามานะก็แปลว่าเมื่อมา นะเมื่อมาแล้วตรงนี้เป็นอะไรนิคหิตใช่ไหมคะเราก็เอาตรงนี้ นะเป็นนิคหิตก็แปลว่าอะไรคะมาต้องอะไรคะสู่ ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ต้องเป็นสู่นะคะมาสู่อะไรคะมาสู่ชาติแล้วก็แห่งใช่ไหมคะหกก็แห่งแห่งอะไรคะแห่งมนุษย์ แต่ตัวนี้ อาคาฉันตา เมื่อมา มนุษย์ชาติงนะคะอันเนี้ยมันเป็นสระอิแล้วก็นิคหิตอย่างนี้นะคะสู่ ชาติแห่งมนุษย์นะคะ พอจบตรงนี้เราก็ดูกิยาตัวต่อไปแล้วกั้นไว้อย่างเงี้ยเราจะง่ายนะคะอันตินี่เป็นอะไรคะวัตมนาเนาะ วัตมนาเนี่ยวิพัฒน์ใช่ไหมคะก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าย่อม แล้วตัวนี้อะคะตัวนี้มาจากอะไรมาจากปัทธาตุใช่ไหมปัทธาตุแปลว่าอะไรคะแปลว่าถึงใช่ไหมตัวนี้แปลว่าถึงเสร็จแล้วตรงนี้มีอะไรคะมีอาเป็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้านะเราก็แปลอาตัวเนี้ยอุปสรรคตัวเนี้ยมันแปลว่าทั่วแล้วก็แปลว่าทั่วนะคะย่อมก่อนนะตัวนี้อ่ะย่อม อันตินะย่อมเลยคะ ย่อมถึง แล้วตัวนี้อะไรคะทั่ว ย่อมถึงทั่วนะคะย่อมถึงทั่วเสร็จแล้วอติภาวังนะคะอันนี้เราก็ดูตรงนี้ซึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งอะไรคะตัวนี้ ซึ่งความเป็นแห่งเนี่ยภาวะเนี่ย แปลว่าความเป็นแห่ง ตัวภาวะศัพท์นะแล้วตัวนี้อะไรคะแห่งหญิง อิทธิแปลว่าหญิงซึ่งความเป็นแห่งหญิงซึ่งก็คือตัวนี้นะแล้วก็ความเป็นแห่งแล้วก็อะไรคะหญิงนะคะ ต่อมาตัวนี้แล้วก็ลูกศรไปซ้ายก็อยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูตรงสระเอนะคะสระเอเป็นอะไรคะเป็น7ก็เป็นในใช่ไหมคะ ตัวนี้สอเสือกับตอเต่าเป็นอะไรคะสัตตะแปลว่าอะไรคะแปลว่าร้อย อย่างนี้นะคะแล้วก็แปลใน อะไรคะในร้อยแล้วตัวนี้แห่งอะไรคะ อันนี้นะคะเห็นตรงนี้ไหมตัวนี้ก็เป็นพอพานนะวอแหวนอันนี้ก็เป็นเอานี้ออกนะก็เป็นอัตภาพ แล้วก็แปลตรงนี้ก่อนใน ในอะไรคะในร้อย ร้อยแล้วก็อะไรคะแห่ง แห่งแล้วก็อัตภาพ ในร้อยแห่งอัตภาพก็จบเห็นไหมคะ พอเราจบตรงเนี้ยจุดเนี้ยเราก็เป็นใส่พยานน้อยแล้วก็ขึ้นใหม่ตรงนี้นะพอเราขึ้นใหม่ตรงนี้เราก็มีปิใช่ไหมเราก็แปลตัวปิก่อน แม้ใช่ไหมอนันทเถโรอันนี้เราเห็นสระโอใช่ไหมอันว่าอะไรคะ อันว่าพระเถระชื่อว่าอนันทะก็คืออะไรคะ อานนท์นะตรงเนี้ย อันนี้ก็คืออานนท์นะคะ แล้วก็บอกอานันทเถโลปิแม้อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์นะคะ ต่อมาตัวนี้เขาขยายกันอย่างนี้นะคะเราเอาตัวนี้มาขยายกัน อย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ต่อมาตัวนี้เราเอาตัวนี้ออกก็เป็นบารมีเนาะแล้วพอเขาขยายกันเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าแปลว่าผู้มีใช่ไหมอันเนี้ยวิเศษณะเขาเป็นคุณนามขยายประธานนะอย่างเงี้ยคุณนามขยายประธานใช่ไหมคะ แล้วก็แปลว่าผู้มีอะไรคะผู้มีบารมีนะเอาตัวนี้ออกใช่ไหม เป็นภาษาไทยผู้มีบารมีอันอะไรคะ อันอะไรคะตัวนี้แปลปุริ ปุริเนี่ยเขาแปลว่า เต็มนะคะให้เต็ม ให้เต็มรอบอะไรอย่างเงี้ยนะให้เต็มอันนี้ตะปัจจัยก็แปลว่าแล้วนะคะเราก็บอกว่า ผู้มีบารมีให้เต็มแล้วนะคะทีนี้เมื่อกี้เราแปลตรงนี้เรียบร้อยแล้วไอ้ตรงนี้100และไอ้ตรงนี้ 1,000 ก็มี30ก็เป็นเท่าไหร่เป็น100,000ใช่ไหมคะก็ผู้มีบารมีอัน ให้เต็มแล้วนะคะเสร็จแล้วก็สิ้นอะไรคะตรงนี้เราก็เป็นสิ้นนะคะตรงเมื่อกี้ที่เราใช้อะเราใช้2ใช่ไหมไอ้ตรงนี้อันนี้ เราก็ใช้สิ้นจุดๆๆทั้งหลายใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี้เราก็ใช้ทุติยาเหมือนเดิมนะคะเราก็บอกว่าสิ้นแสนแสนอะไรคะอันนี้แห่งเนี่ย6ใช่ไหมแห่งกับนะคะตรงนี้แห่งตรงนี้แล้วก็กับ นะแปลแบบนี้นะ ผู้มีบารมีใช่ไหมคะ อันใช่ไหมคะอันให้เต็มแล้วสิ้นแสนแห่งกับนะคะ ต่อมาเราก็ดูตัวนี้ต่อมาตัวนี้ทำไมใช้เป็นวิกติกตาเราก็ต้องมาดูตรงนี้อโหสิอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็มี ตรงนี้อย่างนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นวิกติกตาเพราะว่าอยู่หน้าอโหสิแต่อันนี้มันอยู่ไกลนะเพราะตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะมันมีอโหสิอยู่ตรงนี้นะมันมีหลายตัวได้นะอริยสาวโกหมายถึงพระอานนท์เนี่ย ก็เป็นอะไรคะเป็น อริยสาวกใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ตัวนี้เขาทำไมเขาขยายตัวเนี้ยประธานเนี่ยอย่างเงี้ยนะเขาก็เป็นอะไรคะผู้ใช่ไหมผู้เป็นอะไรคะ ผู้เสร็จใช่ไหมแล้วก็วิกติกตาแปลว่าเป็นผู้เป็นอริยสาวกนะเสร็จแล้วเอากิริยาตรงนี้กิริยาตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้อันตะ อัน ปัจจัยเขาแปลว่าเมื่อก็แปลว่าอยู่ แล้วก็เอาอยู่นะ แล้วตัวนี้สังสระสังแล้วก็สระอย่างเงี้ยหมายถึงอะไรสังสารวัฏนะคะนะมันแปลว่าอะไรแปลว่าท่องเที่ยวไป นะท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ยนะคะแปลแบบนี้นะแล้วตัวนี้แปลว่าอะไรอันตะแปลว่าอยู่นะคะ อันตะ แล้วก็ต้องแปลสังสรันโต ท่องเที่ยวไปอยู่นะคะแล้วตอนนี้เป็นสระเอก็แปลว่าไหนใช่ไหมอันนี้ก็อะไรคะสงสาร สังสารวัฏนะสงสารสังสาเลนะคะในสงสารแล้วตอนนี้พอตรงนี้จบหมดแล้วเราก็มาดูตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เป็นกริยาเรากั้นไว้ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราเห็นตะอันนี้ตะอะไรคะตะปัจจัยใช่ไหมตะปัจจัยก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วไอ้ตรงนี้ตัวเนี้ยมันมาจากอะไรพอพานมาจากวแหวนก็เป็นอย่างเงี้ยวุตตะ วุตตธาตุ นะคะแล้วก็มาดูว่าตัววุตธาตุเนี่ยค่ะ เรามาดูตัววุตธาตุก่อน วุตธาตุใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าในความเป็นไปในตรงนี้นะคะ วุตธาตุ ในความเป็นไป ก็แปลว่าเป็นไปถูกไหมคะเสร็จแล้วด้วยอำนาจของไอ้นี้เป็นอะไรคะเป็นอุปสรรคมันก็เปลี่ยนคำว่าเป็นไปเป็นบังเกิด เมื่อกี้เขาแปลว่าอะไรคะเขาแปลว่าเป็นไป นะแล้วก็ตอนนี้ไม่เอาละเอาเป็นอะไรคะบังเกิดเพราะอะไรเพราะว่าเขามีนิอุปสรรคอยู่ข้างหน้านะตัววุตตะเนี่ยนะเขาก็เลยกลายเป็นแปลว่าบังเกิดอันนี้ก็แปลว่าอะไรคะตะปัจจัยแปลว่าแล้วก็แปลว่าบังเกิดแล้ว โอเคไหมคะอย่างนี้นะคะแล้วตอนนี้ ตัว บังเกิดแล้วเนี่ยค่ะเขาก็ทำไมคะ ตัวว มีไอตัวสระอุใช่ไหมคะเขาก็บอกว่า <coughs> ลงตะปัจจัยใช่ไหมคะแล้วก็แปลงอะไรคะของเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะวะตุใช่ไหม ไม่ใช่วุนะวะตุอย่างนี้นะคะเมื่อกี้ใส่สระอุผิดที่นะ วะตุธาตุในความเป็นไปนะคะทีนี้ตุตัวเนี้ยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นแปลงนะคะเดี๋ยวนะคะ นะคะมันสลับที่แล้วมันจะผิดอันนี้นะคะอันนี้นะคะอันนี้วะตุอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาตัวนี้ ผิดสี อันนี้นะคะวัตุตัวตุเนี่ยเขาก็แปลงให้มาเป็นตะอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้ว <coughs> ตัวเนี้ย ก็แปลงไอตัววอแหวนเนี่ยค่ะให้มาเป็นพอพานแล้วก็ซ้อนตัวหนึ่งเข้าไปเนี่ยซ้อนตัวนี้เป็นพยัญชนะสังโยคซ้อน ส่วนตัวต่อเต่าเนี่ยเขาลงอะไรคะเขาลงตะปัจจัยใช่ไหมคะแล้วก็ตัวที่เป็น ตุเนี่ยเขาแปลงเป็นตะมันก็เลยกลายเป็นบวกกับตะปัจจัยก็มีตะกี่ตัวคะต่อเต่าสองตัวนะเป็นลักษณะนี้นะคะก็เปลี่ยนคำแปลว่าบังเกิดแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวต่อไปนะคะ